โดนอีกแล้ว ฐานทัพตุรกีในอิรักถูกจรวดอย่างน้อยหกลูกยิงถล่ม โดยมีข่าวออกมาครับว่าฐานทัพตุรกีนั้นถูกโจมตีในช่วงวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาก็เป็นการโจมตีด้วยจรวดและลำกล้องซึ่งฐานทัพของทางตุรกีครับตั้งอยู่ทางเหนือของอิรักก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองเชลคานในเขตของบาชิกาในจังหวัดนีนาเวของทางอิรักโดยแหล่งข่าวจากทางอิรักครับได้มีการบอกว่ามีจรวดอย่างน้อยหกลูกได้มีการตกใกล้กับฐานทัพของทางตุรกีซึ่งตอนนี้ครับยังไม่มีการรายงานถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยทางกองกำลังความมั่นคงของทางอิรักนะครับได้มีการตรวจพบเป็นฐานปล่อยจรวดแบบชั่วคราวที่ใช้ในการโจมตีฐานทัพตุรกีก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองอบูจานบัวซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโมซูลเราก็จะเห็นในภาพนะครับมันเป็นฐานปล่อยจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรแต่จรวดเกือบทั้งหมดนะครับถูกปล่อยออกไปจากฐานยิงแล้วเหลือเพียงแค่หนึ่งลูกที่ยังไม่ถูกยิงออกไปหรืออาจจะมีการขัดข้องโดยมีการคาดการณ์ออกมาหลายทางมากโดยตามการคาดการณ์ในการโจมตีด้วยจรวดในเมืองเชลคานนั้นคาดว่าจะเป็นฝีมือของพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานนะครับที่เคลื่อนไหวเพราะเนื่องจากว่าทางตุรกีนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอยู่บ่อยครั้งในเขตของเคอร์ดิสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะการโจมตีของทางตุรกีในครั้งนั้นครับพยายามบล็อกเป้าไปที่ฐานที่มั่นของกองกำลังเคอร์ดิสถานทั้งสองครั้งเลยนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆนำเสนอครับว่าทางฐานทัพตุรกีก็ถูกโจมตีด้วยจรวดนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่มีเพียงการคาดการณ์ซึ่งคาดว่าเป็นฝีมือของพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานเป็นคนลงมือหากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ